ก็เมื่อวานนะเมื่อวานผมลงคลิป <laughs> ลงคลิปอาจารย์เบียร์ไปนะ ฮอตมากเลยตอนเนี้ย ลงคลิปกี่โมงนะบ่ายสองกว่ามั้ง พอถึงตอนนี้ก็น่าจะแสนห้า หนึ่งแสนห้าห้าหมื่นวิวแล้ว <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจตอบคอมเมนต์แล้วเนี่ย ตอบไม่ทันแล้วนะ คนด่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ ทุกทีก็ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> รอบนี้โดนหนักเลยนะ ก็เป็นก็เป็น ผมก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ สักวันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ก็ยังดีนะที่เขามัวแต่ไปดูคลิปอะยังไม่มาป่วนไลฟ์ <laughs> ถ้าเจอมาป่วนในไลฟ์ก็จะแบบ อืม ก็ก็ตอบไปตามสภาพนะ ก็สอนธรรมเขานั่นแหละ สอนธรรมเขาถ้าเขามาป่วนนะ ก็พูดเท่าที่พูดได้ ก็จะมันขึ้นนะ ก็คือสไตล์การพูดก็จะก็จะเปลี่ยนไป จะจะไม่มาแบบ ถามตอบเรื่องปฏิบัติอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเรื่องทางโลกเรื่องพูดถึงคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็จะเปลี่ยนสไตล์ไปนะถ้าถึงวันนั้นนะมันก็ มันก็มีอย่างแน่นอนนะยังไงมันก็ต้องมีนะ คอมเมนต์พันกว่าเลยละ <laughs> ก็คือตอนแรกผมนั่งตอบนะคือตอบจน Facebook มันบล็อกผมอ่ะ มันบอกผมว่าคุณถูกจำกัดการคอมเมนต์อะไรสักอย่างเนี่ยเนื่องจากจะเป็นสแปมชุมชนอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> บล็อกผมไปชั่วโมงหนึ่งมันผมก็เลยโอ้ขี้เกียจตอบแล้วตอบไม่ทันเออช่างช่างมันเลย <laughs> แต่ผมก็จะฝากนะครับฝาก ฝากลูกศิษย์หรือ เอฟ ซี ผมนะที่ ที่ที่ตามติดตามผมอยู่นะ ก็ถ้าท่านจะคอมเมนต์ใน คลิปช่องผมเนี่ยก็ทำได้นะก็ทำได้นะคอมเมนต์ตอบโต้คนคนที่มานะก็ผมก็ให้ทำได้นะ แต่ให้ท่านใช้ความเมตตานะ ก็พูดกับเขาดีๆนะพูดกับเขาดีๆเหมือนเราพูดธรรมะกันนี่แหละไม่ต้องไปขึ้นมึงกูไม่ต้องไปใช้คำหยาบคายนะก็พูดให้เขาแบบ อืมโอเคโอเคอย่างเงี้ยเออ แบบนี้ดีไหมความคิดเห็นแบบนี้ดีไหมนะท่านก็จะได้ฝึกไปด้วยนะ และผมจะแนะนำว่าถ้าแบบ อ่าท่านท่านจะตอบคอมเมนต์ใครไปให้ให้ท่านกด กดไปดูโปรไฟล์เขาก่อนนะ ถ้าเรากดไปดูโปรไฟล์เนี่ยบางทีมันจะมีข้อมูลเข้ามาในหัวเรานะว่าเราจะพูดกับคนนี้แบบไหนอย่างเงี้ยเหมือนการเหมือนเป็นการแบบอ่านสภาวะจิตของเขา แวบหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะลองหัดดูนะแล้วเดี๋ยวท่านจะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้ต้องตอบแบบไหนตอบแบบไหนแต่มันก็มีพวกที่พูดรู้เรื่องกับพวกที่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็แล้วแต่นะ แต่ที่ผมตอบคอมเมนต์เนี่ยผมก็ปั่นนะ ผมก็ปั่นปั่นเขานะปั่นเขาเหมือนกันนะให้เขาเกิดอารมณ์เอยหรือว่า ทำให้เขาเห็นอารมณ์เกยอะไรประมาณนี้นะผมก็ปั่นปั่นไปเรื่อยนั่นแหละ <laughs> ปั่นยอดวิวด้วยนะ บางทีเห็นผมคอมเมนต์อาจจะแปลกๆใช่ไหม <laughs> แต่ก็เมตตาหมดแหละ เมตตาหมดแหละนะ ก็ตอบให้หมดแหละ ก็ดึงดึงความความชั่วในจิตใจเขาออกมานะ ถ้าเขาคิดไม่ดีก็ดึงออกมาให้เขาเห็นเนี่ย บางคนแบบเจอผมปั่นสุดๆก็รับไม่ได้ก็บล็อกหนีมา <laughs> บล็อกช่องผมเลย <laughs> หลายอย่างมากเลยนะ ก็เจอนะ ก็รู้วิธีจัดการแล้วนะ ผมก็รู้วิธีจัดการแล้วก็ ก็ฝึกมาเรื่อยๆนะ ตั้งนานแล้วนะ โลกทำแปดประการครับ ทำดีแค่ไหน ก็โลกติเตียนนะ ก็ใช่นะ ผู้เจ้ายังโดนนินทาเลย <laughs> แล้วผมเป็นใคร <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะ มีคำถามอะไรอีกวะ <laughs> ไม่ได้เตรียมคำถามอะไรมาเลย ยังมึนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วันนี้วันนี้ร่างกายก็ปรับสภาพได้ละ อดข้าวเที่ยงแค่มื้อเดียวคือแบบเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลย ก็แปลกเหมือนกันนะ ก็วันนี้วันนี้ก็ดีดีขึ้นมาบ้าง <laughs> ถ้าไม่ปิดเสียงเนี่ย คือแบบมีคนคอมเมนต์ทุกๆทุกๆสามนาทีห้านาทีนะแบบมันขึ้นรัวมากเลยมันตึ้ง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 อย่างเงี้ยนะ ก็รอดูนะ <laughs> ก็ส่ายหัวเหมือนกันนะแบบ โอ้คอมเมนต์มาแต่ละอย่างก็แบบ คือแบบด่าบ้างบูลลี่บ้างนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ มีด้วยนะ มี inbox มาหาผมด้วยนะ inbox แบบ มึงเดี่ยวกับกูไหมเนี่ย <laughs> คนแบบนี้ก็มี อันนี้มันมันยุคสมัยไหนแล้วนะ ยุคสมัยสมัยนี้มัน มันไม่ใช่แบบ บ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนสมัยก่อนนะ คือสมัยเนี้ยเราก็ต้องใช้ ความคิดใช้อะไร อ่า ใช้ความคิดใช้ใช้ปัญญาคุยกันเนาะ เนี่ยอย่างอย่างมาบอกผมว่าใส่เดียวกับกูไหมเนี่ย <laughs> ผมก็บอกนะนี่มันยุคไหนแล้ว ยุคแห่งการใช้ปัญญาและความคิด หมดยุคป่ายุคที่มันป่าเถื่อนใช้กำลังแก้ปัญหากันแล้วนะ คือการใช้ใช้กำลังแก้ปัญหามันก็ได้แค่ความสะใจไง พอพอต่อยตีกันไปเสร็จก็แบบก็แยกย้ายไงบางทีก็แค้นกันหนักกว่าเดิมอ่ะก็แบบจากต่อยกันธรรมดาก็กลายเป็นฆ่ากันตายเลยประมาณเนี้ยนะ ก็คือแบบมันไม่เหมาะที่จะปะทะไงยุคเนี้ย <laughs> ไร้สาระมากเลยนะ ก็แบบเออใครจะด่าก็ด่าไปเฮ้ออย่างเงี้ยนะ คือผมก็เอาฮานะผมก็คอมเมนต์เอาฮาแหละ แต่ถ้า ถ้ามาแนวที่มันแบบ ยังไงแบบกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ย ผมก็เตือนเหมือนกันนะก็เตือนว่าแบบ เออระวังนะระวังมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะอย่างเงี้ย <laughs> บางคนก็กลัวไง ขอโทษครับอย่างเงี้ย แล้วก็ลบคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ถ้ามันมันจะชนจริงๆ มันหนักจริงๆ ก็ก็เอาเหมือนกันนะ ก็อย่างตอนนี้มีเคสหนึ่งนะ มีเคสหนึ่งผมก็ ผมก็ส่งให้ทนายไปแล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่า ทนายจะ <laughs> จะทำยังไง <laughs> จะเรียกตัวยังไง ก็เขาท้านะเขาท้าก็เลยก็เลยเอานะ ก็เลยเอา เอาลองเอาสักเคสหนึ่ง ก็ท่านจะวิจารณ์ผมอ่ะไม่มีปัญหาหรอก จะด่าก็ได้จะอะไรก็ได้ แต่ถ้าแบบ กล่าวหากัน ด้วยการหมิ่นประมาทเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ปล่อยไว้นะ ถ้าถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ไปทำกับคนอื่นใช่ไหม ก็ ก็ลองดูสักเคสนะ ลองดูกัน ต้องอาจารย์ได้ครับ ก็ครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงได้ ท่านจะรู้นะว่าพูดอะไร ควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไร ท่านจะไม่พูดอะไรไปเรื่อยนะ คือมันจะรู้อยู่ข้างในเลยว่า อ๋อ อย่าง อย่าง อย่างตอน ตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ย เรื่องไหนพูดได้ เรื่องไหนพูดไม่ได้เงี้ย ต่อให้มันเป็นความจริงมันก็พูดไม่ได้นะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะ ก็ถ้าเราแบบ พูดความจริง พูดความจริงทุกอย่างเนี่ย โอ้ <laughs> ซวยนะ ซวยนะ ซวยนี่ยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะมีปัญหา <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีปัญหานะ เท่าที่ผมรู้เนี่ย ก็ ก็เริ่มโดนเพ่งเล็งอยู่นะ เริ่มโดนเพ่งเล็งอยู่นะ ก็ไปยุ่งกับสายมูมากนะ <laughs> สายมูเนี่ย คุมประเทศไทยเลยนะ จะบอกให้ ถ้าเขาสั่งการขึ้นมาอาจารย์เบียร์ยุ่งนะ ยุ่งเลยนะ พระพุทธเจ้าเป็นแบ็คก็เอาไม่อยู่นะ <laughs> จะบอกให้ อันนี้เตือนนะ เตือนด้วยความหวังดีนะ ประเทศไทยมันมี มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีระบบ ระบบข้างล่าง ระบบที่ดำมืดมองไม่เห็นอยู่มากมายนะ ถ้าเขาเล่นจริงๆเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ หงายเลยนะ ก็ไปเล่นกับความเชื่อนะ <laughs> ดูน่ากลัวไหม ฟังดูน่ากลัวไหม คือผมจะรู้ไง ผมจะรู้ เรื่องภายในนะ เรื่องภายในเรื่อง อะไรหลายๆอย่างนะ ถ้าคนทั่วไปจะ จะไม่รู้ จะไม่รู้เหมือนผม แต่ครูบาอาจารย์ก็รู้นะ เออ เรื่องนี้แตะได้ เรื่องนี้แตะไม่ได้ ท่านก็ระวังเหมือนกันนะ ครูบาอาจารย์ท่านระวังมากเลยนะ ไปเจอตอใหญ่ๆแล้วยุ่งเลย <laughs> ซวยเลยนะ ก็ต้องดูนะ อะไรแตะได้ อะไรแตะไม่ได้นะ พูด พูดแต่ความจริงไม่ได้นะ เดือดร้อนนะ ในความเคารพค่ะ เพิ่งมาดูค่ะ อ๋อ สาธุนะ สาธุนะ <laughs> คนที่มาดูไลฟ์นี่คือ คือผ่าน ผ่านการกรองมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> คืออย่างพวกที่มาป่วนผมในคลิปเนี่ย มันก็จะป่วนแค่ในคลิปนั่นแหละ มันก็ไม่ค่อยโยงมาคลิปอื่นนะ ไม่โยงมาคลิปอื่น แต่ก็มีแหละ ก็มีเหมือนกันนะ ก็มีส่วนน้อยนะที่ปนมาคลิปอื่น คือแบบพอพอไม่พอใจผมคลิปนั้นละ ไปแซะผมคลิปอื่น ไปแซะผมคลิปอื่น ถ้าผมเจอแบบนี้ผมบล็อกบล็อกทิ้งเลย <laughs> ป่วนนะป่วน ถ้าป่วนคลิปเดียวไม่เป็นไรนะ ปล่อยมัน แต่ถ้าถ้าคนที่แบบ เออมีปัญญา มีสติปัญญาแบบจะเอ๊ะในใจแล้วว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมคนนี้ถึงพูดแบบนี้อะไรประมาณนี้ พอเราดูคลิปปุ๊บ เราก็มาดูไลฟ์สดอ่ะ พอมาดูไลฟ์สดตอนผมตอบคำถาม แล้วก็จะแบบ เฮ้ย สไตล์นี้เหรออะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ทำไมตอบคำถามแนวนี้ได้เงี้ย <laughs> ก็มีเหมือนกันนะ ก็ศึกษากันไปนะ ผมชอบอาจารย์ที่เอาเหตุผลมา มาค้านเหรอ มาค้านใช่ไหม แต่ผมไม่อยากให้อาจารย์ตั้งตนให้มีจิตใจสูงกว่าเข้าไว้ เช่นถ้าเขาจะถกเถียง อาจารย์เบียร์ยกใจให้สูงเหมือนเป็นครูสอนศิษย์ พ่อสอนลูกพี่สอนน้อง อย่าไปลบใจนี่สำคัญที่สุดยกให้สูง <laughs> ผมรู้นะ ผมจะรู้ผมต้องทำอะไรนะ ผมจะรู้เองโดยธรรมชาติเลยนะ อย่างผมจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ย จะทำอะไรกับคนนี้ จะพูดอะไรกับคนนี้ คือผมจะรู้แล้วว่าผมจะต้องทำอะไรนะ แล้วครูบาอาจารย์ที่ดูแลผมท่านก็ไม่คาดค้านนะ ผมทำอะไรท่านไม่คาดค้านเลย เพราะว่าผมอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบที่ที่มันถูกต้อง ที่พิจารณาดีแล้วว่า เราต้องพูดสิ่งนี้ เราต้องพูดสิ่งนี้ ต้องพูดสิ่งนี้ ให้ดูเป็นกลางๆนะ ดูเป็นกลางๆนะ <laughs> ท่านไม่เข้าใจหรอก ท่านไม่เข้าใจผมหรอก ไม่เข้าใจครูบาอาจารย์หรอก ก็ไม่ต้องไปสงสัยนะ ผมทำอะไร ก็ ก็มันพิจารณาดีแล้วนะ มันอาจจะไม่ถูกใจท่านก็ได้นะ อันนี้ก็เป็น เป็นสิทธิ์ของท่านนะ อย่าง อย่างที่ผมทำอะไรมันก็สิทธิ์ของผมเหมือนกัน <laughs> ก็ ก็อย่าไปสนใจนะ มันก็แค่ละครฉากหนึ่งนะ ที่ต้องแสดงบนโลกนี้แค่นั้นแหละ แสดงในสังคม แสดงในอะไรหลายๆอย่าง ก็อย่างดูที่ผมทำคลิปดิ อย่างผมทำคลิปว่าให้อาจารย์เบียร์แบบดูเป็นจริงเป็นจังไปได้นะ พอมาเจอผมในไลฟ์ผมก็ฮาแบบนี้เลย <laughs> ไม่เห็นสนใจเลย ก็แสดงเฉยๆนะ อย่าง inbox มาสอบถามผมเนี่ย ผมก็พูดปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ